สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รูเล็ตเจ๊แต๋วมาแล้วค่ะรูเล็ตกดเองของเราวันนี้สูตรก็จะตามนี้เลยนะคะพี่คะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกการลงทุนมีความเสี่ยงค่ะอ่าสูตรนี้ของเรานะคะ อัตราการชนะก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะพี่คะหมายเลขที่จะตาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแค่เลขศูนย์เลขเดียวเท่านั้นนะคะอ่า
Ten black.
หมายเลขแรกนะคะ ก็จ่ายมาเลยที่ ห้าร้อยเก้าสิบ นะคะ เราลงทุนไปที่ สี่ร้อยแปดสิบ ใช่ไหมกำไรของเราขึ้นมาไม้แรกที่ หนึ่งร้อยสิบ บาทนะคะอ่าถ้าไม้ไหนยังบวกอยู่ให้กดต่อไปได้เลยนะคะพี่คะก่อนจะเข้าก็ตั้งเป้าไว้เลยนะคะ ว่าจะเอาเท่าไหร่นะอย่าโลภมากนะคะ ได้แล้วรีบออกนะคะ เอาเงินไปใช้นะ อย่าเล่นต่อวันหลังค่อยกลับมาเล่นนะคะพี่คะไม้ที่สองมาดูกันเลย โอมาลึกกึกกึ๋ยกึกกึ๋ย ลงมาที่หมายเลขแปด
Eight black.
อือหือลงมาหมายเลขแปดดำนะคะอือตอนนี้กำไรเราเหลือสิบบาทแล้วนะ บอกแล้วไม้ไหนไม่บวกให้คูณสองนะคะ คูณสองนะ เพื่อตามทุนคืนนั่นเองนะ แล้วก็กำไรด้วยนะ ไปค่ะ อ่าไม้นี้นะ ถ้าลงที่ ยี่สิบหก สิบสอง และสองนะคะ จะเป็นตัวคูณตามนี้เลยนะคะพี่คะ มีไหมลงไหม ลงที่
Thirty red.
สามสิบ แดงนะคะ จ่ายมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะคะกำไรของเราขึ้นไปตอนนี้ หกร้อยสามสิบ แล้วนะคะ สามารถออกได้เลยนะจุดจุดนี้นะคะ ไม้นี้ออกได้เลยอย่าเล่นต่อนะคะ ไม่แนะนำนะคะพี่คะ ใครที่ชอบสูตรนี้ก็ตามได้เลยที่ลายแทงที่น้องให้ไว้นะคะ ไม่ชอบสูตรนี้อยากได้สูตรอื่นก็ตามได้ที่ช่องเหมือนกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ